สวัสดีครับทุกคน FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Real Madrid ครับ มาครับ มาดูคาร์ลอสอีกสักหนึ่งสูตรนะครับ สำหรับ ID นี้เจ้าของ ID ไม่ประสงค์ออกนามครับ ผมเปิดได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ คนที่เข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้เปิดแค่100-200ทองออกหรอกทุกคน มันก็อยู่ที่สเต็ปที่บอกไว้ใต้คลิปแหละครับ ประมาณ 1,000 ทองนะครับ บาง ID ก็ไม่ถึง 1,000 ทอง บาง ID ก็ 200-300 ทอง บาง ID ก็ 1,000 กว่าทองนะครับก็แล้วแต่ ID ครับ บางครั้งมันก็ออกเร็ว บางครั้งมันก็ออกช้า 1,000 ทองได้ 1 ตัวถือว่าอยู่ในมาตรฐานนะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกครับ ถ้ามันไม่มีเวลาจริงๆก็ไม่ต้องเล่นออนไลน์ก็ได้ แต่ผมยังสนับสนุนให้เล่นออนไลน์นะครับ ถ้ามีเวลาน้อยก็เปิดสเกลทิ้งก็ได้เนาะ อยู่ที่สะดวกนะครับ มาเข้าสูตรกันเลยครับ สูตรของเรา EP นี้คือ 1 1 1 ครับทุกคน 1 3 ตัวนะครับ เปิดดูข้อมูลคาเซมิโร่ครับ 1 ครั้ง และคาร์ลอสครับ 1 ครั้ง เสร็จแล้วไปจบที่ฟาบิโอคานาวาโรครับ 1 ครั้ง 1 1 1 ครับ บาง ID ใช้ไปทุกสูตรแล้วมันไม่ออกนะครับ มันไม่ออกก็หยุดครับ ไม่มีอะไรมาก ถ้ามันไม่ออกก็หมายความว่าสูตรนั้นใช้ไม่ได้กับ ID ของเรานะครับ ยังไงก็ใครอยากจะฝืน ใครอยากจะได้ตัวนี้พี่ต้องเอา ทีมนี้พี่รัก ก็คงต้องทุ่มกันอย่างเดียวแหละครับ คงต้องพึ่งเงินอย่างเดียวเนาะ กดซ้ายค้าง 5-6 วิปล่อยนิ้วครับ เหมือนเดิมเนาะ 1 2 3 4 5 ปล่อยครับ ใช่ว่าผมจะเปิดได้ทุก ID ทุกคน ผมก็เปิดไม่ได้ทุก ID หรอกครับ บาง ID ก็ผิดหวังกันไปก็มีเนาะ ก็ต้อง ขอบคุณและขอโทษคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการ ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub FORFUN CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย